เวลาเรานึกถึงคำว่ามนุษย์เนี่ย เรามักจะนึกถึงแค่พวกเราเองนะคะโฮโมเซเปียน แต่เคยลองจินตนาการไหมคะว่า โลกในอดีตมันไม่ได้มีแค่เรา แต่เต็มไปด้วยมนุษย์แบบอื่นๆ อีกหลายสายพันธุ์เลย
ใช่ครับ ภาพที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญากลุ่มเดียวบนโลกนี่ จริง ๆ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่มากนะ ถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของตระกูลโฮโมของเรา
เหมือนกับว่าเราเป็นเอ่อผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย หรือเหมือนถ่านไฟก้อนสุดท้ายที่ยังคุอยู่ จากกองไฟใหญ่ที่เคยมอดไหม้ไปแล้ว อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
คำเปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเคยมีมนุษย์อย่างน้อยๆ ก็ แปด สายพันธุ์ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ เดินท่องอยู่บนโลกใบนี้ก่อนหน้าเรา หรือแม้กระทั่งอยู่ร่วมสมัยกับบรรพบุรุษเราในบางช่วงเวลา
แล้วแต่ละสายพันธุ์ก็มีเรื่องราว มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าเสียดายนะคะ หายสาบสูญไปก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกประวัติศาสตร์กันซะอีก
ครับ แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่สุดยอดมาก เรากำลังค่อยๆ ประติดประต่อเรื่องราวที่หายไปเหล่านี้ จากเศษกระดูก ฟอสซิล เครื่องมือหินโบราณ หรือแม้กระทั่งร่องรอยที่ซ่อนอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราเองนี่แหละครับ
งั้นวันนี้เราลองย้อนเวลากลับไปไกล ๆ เลยนะคะ ไปสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยเครือญาติมนุษย์ของเรา มาดูกันว่าเรื่องราวความเป็นมาจริง ๆ ของมนุษยชาติ ก่อนจะเหลือแค่เราเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
น่าสนใจมากครับ เริ่มตรงไหนดีล่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันย้อนไปไกลมากเลยนะ
เอาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยไหมคะ ที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ อย่างเช่นการประดิษฐ์เครื่องมือหิน น่าจะเป็น Homo habilis หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Homo habilis หรือที่แปลตรงๆว่ามนุษย์มือไว handyman นี่แหละ ปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ สองจุดสี่ ล้านปีก่อนนู่นเลย ในแถบแอฟริกาตะวันออก
สองล้านกว่าปี โห นานมากค่ะ ตอนนั้นรูปร่างหน้าตาคงยังไม่เหมือนเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็ยังมีความคล้ายลิงอยู่มากครับ สมองก็ยังมีขนาดเล็กอยู่ถ้าเทียบกับเราๆนะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ พวกเขาเป็นพวกแรก ๆ ที่เรารู้จักที่เริ่มประดิษฐ์เครื่องมือหินแบบง่าย ๆ ขึ้นมาใช้
เครื่องมือหินแบบง่ายๆ นี่คือประมาณไหนคะ พอจะนึกภาพออกไหม
ก็จะเป็นหินกระเทาะแบบพื้นฐานเลยครับ อาจจะไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรในสายตาเราตอนนี้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากนะ
เปลี่ยนแปลงยังไงคะ
คือมันเปลี่ยนจากการเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวไปตามธรรมชาติ หรือใช้สิ่งที่ธรรมชาติมีให้เฉยๆ กลายมาเป็นผู้ที่เริ่มจัดการ หรือกำหนดรูปแบบจิตทัลธรรมชาติรอบตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ จากแค่เก็บของป่าล่าสัตว์ด้วยมือเปล่า ก็เริ่มมีเครื่องมือมาช่วยทุ่นแรง ช่วยในการดำรงชีวิต
ถูกต้องครับ มันคือจุดประกายแรกของนวัตกรรมเลยก็ว่าได้ เป็นก้าวแรกของการที่เราเริ่มควบคุมสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่ถูกควบคุมอย่างเดียว
แล้วหลังจากฮาบิลิสล่ะคะ ใครคือดาวเด่นคนต่อไปในเส้นทางวิวัฒนาการนี้
คนที่โดดเด่นและสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง ก็น่าจะเป็น Homo erectus ครับ ปรากฏตัวเมื่อราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านปีก่อน
อีเร็กตัสนี่ ชื่อคุ้นๆนะคะ เหมือนเคยได้ยินว่าเป็นพวกแรกที่ตัวตรงขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ Erectus แปลว่ามนุษย์ยืนตรง พวกเขามีร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าฮาบิลิสมาก มีโครงสร้างร่างกายที่เหมาะกับการเดินและวิ่งระยะไกลมากขึ้น แล้วก็สมองก็ใหญ่ขึ้นด้วย
แล้วความสำคัญของอีเร็กตัสนอกเหนือเรื่องร่างกายแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ อีกอย่างของ Erectus คือ พวกเขาเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่กล้าหาญพอจะอพยพออกจากทวีปแอฟริกาครับ
ออกจากแอฟริกาไปไหนกันบ้างคะเนี่ย
โอ้โห ไปไกลเลยครับ มีหลักฐานพบฟอสซิลของพวกเขา ตั้งแต่แถบจอร์เจียในคอเคซัส ไปจนถึงจีน แล้วก็ลงไปถึงเกาะชวาในอินโดนีเซียเลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ การเดินทางสมัยนั้นมันต้องลำบากมากๆเลย ไม่มีแผนที่ ไม่มีเข็มทิศ อาศัยอะไรในการเดินทางกันนะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก แสดงถึงความสามารถในการปรับตัวและความอยากรู้อยากเห็นที่สูงมากๆ และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรเหรอคะ
Homo erectus เนี่ยอาจจะดำรงอยู่บนโลกนี้นานที่สุดในบรรดามนุษย์ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ คาดกันว่าอาจจะอยู่ยาวนานถึงเกือบ สอง ล้านปี
สองล้านปี หู นี่มันนานกว่าโฮโมเซเปียนอย่างเราตอนนี้เป็นสิบเท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ นานมากๆ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยว่า พวกเขามีเคล็ดลับอะไร มีความสามารถในการปรับตัว หรือมีความยืดหยุ่นแบบไหน ถึงได้อยู่รอดเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของโลกมาได้ยาวนานขนาดนั้น เป็นบทเรียนเรื่องความอึด ความทนทานที่น่าศึกษามากจริง ๆ
ค่ะ ฟังดูแล้ว Erectus นี่เป็นนักผจญภัยตัวจริงเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะค่ะ ขยับมาใกล้ปัจจุบันอีกนิดนึง มีญาติคนไหนที่เราน่าจะคุ้นเคยกันมากขึ้นอีกบ้างคะ
ถ้าใกล้เข้ามาอีกนิด และหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อบ่อยๆ ก็ต้องเป็น Neanderthals ครับ
อ๋อ นีแอนเดอร์ทัลนี่ภาพจำคือเป็นมนุษย์ถ้ำตัวล่ำๆถือกระบองใช่แบบนั้นไหมคะ
<laughs> ภาพจำแบบการ์ตูนก็อาจจะประมาณนั้นครับ แต่จริงๆ แล้วพวกเขาซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะ Neanderthal ไม่ใช่คนป่าเถื่อนอย่างที่เคยเชื่อกัน พวกเขามีวัฒนธรรมนะครับ
มีวัฒนธรรมยังไงบ้างคะ
มีหลักฐานว่าพวกเขารู้จักดูแลคนป่วย คนแก่ในกลุ่ม มีการฝังศพอย่างเป็นพิธีการ ซึ่งบ่งบอกถึงความคิดเรื่องชีวิตหลังความตาย หรือความผูกพันทางสังคมที่ซับซ้อน แล้วก็มีหลักฐานการสร้างงานศิลปะง่าย ๆ ด้วยนะครับ เช่นการใช้เปลือกหอย หรือการวาดภาพบนผนังถ้ำ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วร่างกายล่ะคะ แข็งแรงเหมือนภาพจำไหม
อันนั้นจริงครับ ร่างกายพวกเขากำยำ ล่ำสัน กระดูกหนา กล้ามเนื้อแข็งแรงมาก ซึ่งเหมาะกับการใช้ชีวิตในยุคน้ำแข็งอันหนาวเหน็บของยุโรปและเอเชียตะวันตกมากๆ แล้วที่น่าสนใจคือ ขนาดสมองโดยเฉลี่ยของพวกเขาเนี่ย ใหญ่กว่าโฮโมเซเปียนส์อย่างเราด้วยซ้ำนะครับ
สมองใหญ่กว่าเราอีกเหรอคะ แล้วทำไม ทำไมถึงไม่ใช่พวกเขาที่เหลือรอดล่ะคะ
นั่นเป็นคำถามใหญ่เลยครับ หนึ่งในปริศนาที่ถกเถียงกันมากที่สุดในวงการบรรพชีวินวิทยาเลยก็ว่าได้
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เห็นว่ามีการพบหลักฐานว่า นีแอนเดอร์ทัลกับเซเปียนส์บรรพบุรุษเราเคยเจอกันด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เจอ แต่มีการผสมข้ามสายพันธุ์กันด้วย หลักฐานทางพันธุศาสตร์หรือ ดี เอ็น เอ เนี่ยชัดเจนมากครับว่า คนที่มีเชื้อสายนอกแอฟริกาในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรป เอเชีย หรือชนพื้นเมืองอเมริกัน จะมี ดี เอ็น เอ ของนีแอนเดอร์ทัลปนอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอคะ แสดงว่าในตัวเราเราท่านๆนี่ก็อาจจะมีเลือดของเนียนเดอร์ทัลอยู่ด้วย
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ มันเป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า มนุษย์เราไม่ได้มีสายเลือดบริสุทธิ์เพียงสายเดียว แต่เป็นเหมือนภาพต่อทางพันธุกรรมที่เกิดจากการผสมผสานกันมาในอดีต
น่าทึ่งมากค่ะ แต่กลับมาที่คำถามเดิม ทั้งที่สมองใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า มีวัฒนธรรม แถมยังเคยผสมพันธุ์กับเราด้วย ทำไมสุดท้ายพวกเขาก็หายไปละคะ หายไปเมื่อไหร่ล่ะคะ
พวกเขาเริ่มหายไปจากบันทึกฟอสซิลเมื่อประมาณ สี่หมื่น ปีก่อนครับ ส่วนสาเหตุการสูญพันธุ์นี้ยังไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีหลายทฤษฎีมาก
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รวดเร็วในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง ซึ่งพวกเขาอาจจะปรับตัวไม่ทัน หรืออาจจะเป็นการแข่งขันกับโฮโมเซเปียนส์ที่เพิ่งอพยพเข้าไปในยุโรป ซึ่งอาจจะแข่งขันกันเรื่องทรัพยากร หรืออาจจะนำโรคใหม่ๆ เข้าไปแพร่
หรืออาจจะเกิดจากการผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆ จนลักษณะเฉพาะของเนียนเดอร์ทัลค่อยๆ ถูกกลืนหายไปใน gene pool ของเซเปียนที่มีจำนวนมากกว่า
ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นการผสมผสานของหลาย ๆ ปัจจัยร่วมกัน มันยังคงเป็นปริศนาที่น่าค้นหาต่อไปครับ การที่สมองใหญ่กว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปก็ได้ มันอาจจะเกี่ยวกับโครงสร้างทางสังคม ความสามารถในการสื่อสาร หรือการปรับตัวในรูปแบบอื่นที่เรายังไม่เข้าใจก็ได้
ค่ะ นอกจากนีแอนเดอร์ทัลแล้ว ยังมีญาติลึกลับอีกกลุ่มหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่ชื่อเดนิโซแวน กลุ่มนี้ยิ่งลึกลับกว่าอีกนะคะ
ใช่เลยครับ เดนิโซแวนนี่คือที่สุดของความลึกลับเลยก็ว่าได้ เพราะหลักฐานทางกายภาพที่เรามีเกี่ยวกับพวกเขาน้อยมากๆมาก
น้อยขนาดไหนคะ
ๆ ที่เจอจริง ๆ จัง ๆ ก็มีแค่เศษกระดูกนิ้วชิ้นเล็ก ๆ กับฟันไม่กี่ซี่ที่พบในถ้ำเดนิโซวาในแถบไซบีเรียแค่นั้นเองครับ
แค่นั้นเองเหรอคะ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าพวกเขาเป็นมนุษย์อีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขาได้ยังไง
ก็ด้วยพลังของ ดี เอ็น เอ อีกแล้วครับ นักวิทยาศาสตร์สามารถสกัด ดี เอ็น เอ โบราณออกจากเศษกระดูกและฟันเหล่านั้นได้ แล้วพบว่ามันมีความแตกต่างทางพันธุกรรมมากพอ ที่จะจัดเป็นสายพันธุ์มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่แยกสายวิวัฒนาการออกไปจากทั้งนีแอนเดอร์ทัลและเซเปียนส์
สุดยอดเทคโนโลยีเลยค่ะ แล้ว ดี เอ็น เอ บอกอะไรเราเกี่ยวกับเดนิโซแวนอีกบ้างคะ
มันบอกว่าถึงแม้เราจะเจอหลักฐานฟอสซิลน้อยมาก แต่จริง ๆ แล้วเดนิโซแวนอาจจะเคยกระจายตัวอยู่กว้างขวางกว่าที่เราคิดนะครับ มีร่องรอย ดี เอ็น เอ ของพวกเขาปรากฏในประชากรปัจจุบันหลายกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมลานีเซีย
เมลานีเซียนี่คือแถวแถวปาปัวนิวกินีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าประหลาดใจมาก ๆ คือ ชาวเมลานีเซียน และชาวอบอริจินอลออสเตรเลียปัจจุบันเนี่ย มี ดี เอ็น เอ ของเดนิโซแวนสูงถึงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ห้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่านีแอนเดอร์ทัลอีกนะคะเนี่ย แสดงว่าต้องมีการผสมพันธุ์กันค่อนข้างมากเลยสิคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่คำถามคือ พวกเขาเป็นใครกันแน่ หน้าตาเป็นยังไง ใช้ชีวิตแบบไหน ทำไมเราแทบไม่เจอหลักฐานฟอสซิลของพวกเขาเลย แล้วพวกเขาหายไปไหนหายไปเมื่อไหร่ ยังมีคำถามเต็มไปหมดเลยครับเกี่ยวกับเดนิโซแวน
เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ยังขาดหายไปเยอะเลยนะคะเนี่ย แต่ก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวของมนุษย์มันซับซ้อน แล้วก็มีการผสมปนเปกันมากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์มนุษย์ไม่ใช่ถนนสายหลักสายเดียว แต่เป็นเครือข่ายของเส้นทางเล็ก ๆ ที่เชื่อมต่อกัน แยกออกจากกัน แล้วก็กลับมาบรรจบกันอีกในบางจุด
ฟังดูซับซ้อนแต่น่าค้นหามากค่ะ แล้วมีการค้นพบมนุษย์สายพันธุ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ ในช่วงหลัง ๆ มานี้
มีครับ มีการค้นพบที่สร้างความฮือฮามาก ๆ ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้ อย่างเช่น Homo floresiensis
อ๋อ ที่เขาเรียกกันว่าฮอบบิทใช่ไหมคะ ที่พบบนเกาะฟลอเรสในอินโดนีเซีย
ใช่เลยครับ พบในปี สองพันสาม สร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก เพราะโครงกระดูกที่พบเนี่ยเป็นของผู้ใหญ่ แต่สูงแค่ประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วกะโหลกศีรษะก็เล็กมาก สมองมีขนาดพอๆกับชิมแปนซีเลย
ตัวเล็ก สมองเล็ก แต่ถือว่าเป็นมนุษย์เหรอคะ
ใช่ครับ เพราะถึงจะตัวเล็กสมองเล็ก แต่พวกเขาก็รู้จักใช้เครื่องมือหินนะครับ มีหลักฐานว่าล่าสัตว์ อย่างเช่นช้างแคระที่อยู่บนเกาะนั้น แล้วก็อาจจะรู้จักใช้ไฟด้วย
แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ พวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในยุคโบราณมาก ๆ ใช่ไหมคะ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยครับ จากการหาอายุพบว่า Floresiensis หรือ Hobbit เนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่บนเกาะฟลอเรส จนถึงเมื่อประมาณ ห้าหมื่น ปีก่อนเท่านั้นเอง
ห้าหมื่น ปี นี่มันช่วงเวลาเดียวกับที่นีแอนเดอร์ทัลยังอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่โฮโมเซเปียนยุคแรก ๆ ก็แพร่กระจายออกไปนอกแอฟริกาแล้วนี่คะ
ใช่ครับ มันหมายความว่าในช่วงเวลาหนึ่ง โลกของเราเคยมีมนุษย์อย่างน้อย สามถึงสี่ สายพันธุ์ เซเปียน เนียนเดอร์ทาล เดนิโซแวน ฟลอเรเซียนซิส อาศัยอยู่ร่วมยุคสมัยกัน มันท้าทายแนวคิดเดิมๆที่ว่าวิวัฒนาการมนุษย์เป็นเหมือนขั้นบันได ที่สายพันธุ์ใหม่จะมาแทนที่สายพันธุ์เก่าเสมอไป
แต่มันเหมือนกับว่ามีกิ่งก้านสาขาหลาย ๆ กิ่งที่เติบโตไปพร้อม ๆ กันในบางช่วงเวลา
ถูกต้องครับ Floresiensis เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการที่วิวัฒนาการสามารถเดินไปในทิศทางที่แปลกและไม่คาดคิดได้ โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่เป็นเกาะ ซึ่งอาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Island Dwarfism หรือการที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ มีขนาดเล็กลงเมื่อไปอยู่บนเกาะที่ทรัพยากรจำกัด
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีใครอีกไหมคะที่มาท้าทายความเข้าใจของเราอีก
อีกกลุ่มที่น่าสนใจและค่อนข้างใหม่คือ Homo naledi ครับ พบในระบบถ้ำ Rising Star ที่แอฟริกาใต้เมื่อปี สองพันสิบสาม นี่เอง
นาเลดีนี่มีอะไรพิเศษคะ
ความพิเศษของนาเลดีคือลักษณะทางกายภาพของพวกเขา มันดูผสมผสานกันอย่างน่าประหลาดครับ คือมีลักษณะบางอย่างที่ดูโบราณมากๆ เช่น สมองที่เล็กประมาณผลส้มเอง นิ้วมือโค้งๆ เหมาะกับการปีนป่าย แต่ก็มีลักษณะบางอย่างที่ดูคล้ายมนุษย์ปัจจุบัน เช่น เท้าที่เหมาะกับการเดิน
แล้วอายุล่ะคะ โบราณเหมือนรูปร่างไหม
นี่แหละครับที่น่าประหลาดใจ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่าน่าจะเก่าแก่มากๆ เป็นล้านปี แต่พอหาอายุด้วยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสีกลับพบว่าพวกเขามีอายุเพียงแค่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพัน ถึง สามแสนสามหมื่นห้าพัน ปีเท่านั้นเอง
สามแสนปี นี่มันยุคเดียวกับที่โฮโมเซเปียนส์ยุคแรกๆกำเนิดขึ้นมาในแอฟริกาแล้วนี่คะ
ใช่เลยครับ นั่นหมายความว่ามนุษย์ที่มีลักษณะดูโบราณมากๆ และสมองเล็กนิดเดียว กลุ่มนี้เคยอยู่ร่วมสมัยกับบรรพบุรุษสายตรงของเราในแอฟริกา
แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกเขาอีกไหมคะ
มีประเด็นที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยครับ คือทีมผู้ค้นพบเสนอว่าโฮโมนาลดีอาจจะมีพฤติกรรมการนำศพไปไว้ในส่วนลึกของถ้ำซึ่งอาจตีความได้ว่าเป็นการฝังศพ หรือการจัดการกับร่างผู้เสียชีวิตอย่างมีแบบแผน
แต่พวกเขาสมองเล็กนิดเดียวนะคะ พฤติกรรมซับซ้อนอย่างการฝังศพนี่ มันน่าจะเป็นของมนุษย์สมองใหญ่ไม่ใช่หรอคะ
นั่นแหละครับคือประเด็น ถ้าข้อเสนอนี้เป็นจริง มันจะท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างขนาดสมอง กับความสามารถทางปัญญาและพฤติกรรมที่ซับซ้อนไปอย่างสิ้นเชิงเลย แต่ก็ต้องบอกว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ ยังต้องการหลักฐานเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้
ค่ะ แต่แค่ความเป็นไปได้ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ มันยิ่งย้ำเลยว่าประวัติศาสตร์มนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนวกวนและเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจจริง ๆ ไม่ใช่เส้นทางตรงๆ ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่บันไดขั้นเดียวที่ไต่ขึ้นไปสู่เซเปียนส์ แต่เป็นเหมือนแม่น้ำหลายสายที่ไหลมารวมกัน แยกออกไป แล้วก็อาจจะมีบางสายที่แห้งเหือดหายไป
แล้วก็มาถึงสายน้ำสายหลักที่ยังไหลอยู่จนถึงปัจจุบัน พวกเราโฮโมเซเปียนส์ค่ะ พวกเราปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วมีอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากญาติญาติๆคนอื่นคะ
หลักฐานเก่าแก่ที่สุดของโฮโมเซเปียนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเราในปัจจุบัน ก็ย้อนไปได้ถึงประมาณ สามแสน ปีก่อนครับ พบที่โมร็อกโกในแอฟริกา
แล้วอะไรคืออาวุธลับของเราคะ ที่ทำให้เราแพร่กระจายไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กลายเป็นมนุษย์เพียงสายพันธุ์เดียวที่เหลือรอดอยู่
อันนี้เป็นคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ <laughs> นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพยายามหาคำตอบกันอยู่ แต่ปัจจัยที่มักจะถูกพูดถึงก็คือ ความสามารถทางปัญญาที่โดดเด่นของเรา
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการสร้างและใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น ความสามารถในการวางแผนล่วงหน้า การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และที่สำคัญมากๆ คือภาษาและระบบสัญลักษณ์ครับ
ภาษาหมายถึงความสามารถในการสื่อสารที่ซับซ้อนกว่าเดิม
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การสื่อสารเรื่องรูปธรรมที่อยู่ตรงหน้า แต่รวมถึงการสื่อสารเรื่องที่เป็นนามธรรม เรื่องในอดีต อนาคต เรื่องสมมติ ตำนาน ความเชื่อ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เรารวมกลุ่มกันได้ใหญ่ขึ้น มีความร่วมมือที่ซับซ้อนขึ้น สร้างสังคมและวัฒนธรรมที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดีมากๆ
อ๋อ เหมือนกับการที่เราสามารถสร้างเรื่องเล่า สร้างเป้าหมายร่วมกัน ทำให้คนจำนวนมากที่ไม่รู้จักกันส่วนตัว สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ประมาณนั้นเลยครับ ความสามารถในการสร้างจินตนาการร่วม shared fictions นี่แหละที่อาจจะเป็นข้อได้เปรียบสำคัญของเรา
แล้วพอเราแพร่กระจายออกไปนอกแอฟริกา เราก็ไปเจอกับญาติญาติๆอย่างนีแอนเดอร์ทัลส์หรือเดนิโซแวน เกิดอะไรขึ้นบ้างคะตอนนั้น
ก็มีทั้งการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากร การต่อสู้ แต่ก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และอย่างที่บอกไปคือมีการผสมข้ามสายพันธุ์กันด้วย แต่สุดท้ายด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้งความสามารถในการปรับตัวของเราจำนวนประชากรที่อาจจะมากกว่า หรือเทคโนโลยีที่ดีกว่า สุดท้ายโฮโมเซเปียนก็ค่อย ๆ เข้าไปแทนที่ หรืออยู่ร่วมจนสายพันธุ์อื่น ค่อย ๆ ลดจำนวนลงและหายไป
จนกระทั่งเมื่อประมาณสักหมื่นปีก่อน หรืออาจจะหลังจากนั้นไม่นาน ก็เหลือเพียงแค่เราสายพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้
ใช่ครับ เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างพิเศษมาก ๆ ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของตระกูลโฮโมเลยทีเดียว
แต่คำถามที่ยังค้างคาใจก็คือทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเซเปียนส์ถึงเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวคะ มันเป็นเพราะความเก่งกาจความฉลาดของเราอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ก็อาจจะไม่ใช่แค่นั้นครับ ปัจจัยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ภาษาและสังคม แน่นอนว่าสำคัญมาก แต่ก็อาจจะมีด้านมืดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่น ความสามารถในการรุกราน การทำสงคราม หรือการแข่งขันที่โหดร้ายกว่า
หรืออาจจะเป็นแค่ ความบังเอิญ โชคชะตา การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เข้าทางเราพอดี แต่ไม่เข้าทางสายพันธุ์อื่น
ก็เป็นไปได้ครับ บางทีอาจจะเป็นส่วนผสมของทุกอย่าง ทั้งความสามารถ ความก้าวร้าว และโชคชะตา มันยังเป็นคำถามเปิดที่รอการค้นคว้าหาคำตอบต่อไปครับ ยิ่งเราค้นพบหลักฐานใหม่ๆ มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตระหนักว่าเราไม่เคยอยู่ตามลำพังจริง ๆ ในอดีต และการที่เราเหลือรอดอยู่คนเดียวนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจเสมอไปก็ได้นะครับ
แต่มันอาจจะเหมือนกับการสูญเสียความหลากหลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ก็ได้นะคะ
ผมเห็นด้วยเลยครับ มันทำให้มุมมองที่เรามีต่อตัวเองเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือแทนที่จะมองว่าเราคือจุดสูงสุด คือผลผลิตสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบของวิวัฒนาการ เราอาจจะต้องมองว่าเราเป็นเหมือนเด็กกำพร้าคนสุดท้ายของครอบครัวใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองมากๆ แต่สมาชิกคนอื่นในครอบครัวได้จากไปหมดแล้ว เรื่องราวส่วนใหญ่ของพวกเขาก็ขาดหายไปกับกาลเวลา
ฟังดูเหงาเหงาๆเหมือนกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการมองแบบนี้มันก็ทำให้เราถ่อมตัวลงเหมือนกันนะ ว่าเราไม่ได้พิเศษเหนือใครมาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ แล้วมันก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของมรดกที่เราได้รับมาด้วยนะ ใน ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่พิมพ์เขียวของโฮโมเซเปียนส์เท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนผืนผ้าทอที่ซับซ้อน
ผืนผ้าทอ
ครับ ที่ทอขึ้นจากเส้นใยหลากหลายสาย ไม่ใช่แค่เส้นด้ายเดี่ยวๆในนั้น อาจจะมีเสียงสะท้อนจากญาติญาติที่หายไปของเราซ่อนอยู่ เราอาจจะมียีนที่ช่วยให้ทนทานต่อโรคบางอย่าง หรือยีนที่ช่วยให้แข็งแรง มาจากนีแอนเดอร์ทัล หรืออาจจะมียีนที่ช่วยให้ปรับตัวกับการใช้ชีวิตในที่สูงได้ดี มาจากเดนิโซเวียนส์อย่างที่พบในชาวทิเบตปัจจุบัน
โห เหมือนกับว่าญาติญาติของเราถึงจะจากไปแล้ว แต่ก็ยังทิ้งของขวัญหรือมรดกไว้ในตัวเรา
ถูกต้องครับ เราเป็นผลรวมของประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อนนั้น การเข้าใจอดีตที่เราไม่ได้อยู่ตามลำพัง และการที่เราเป็นผลผลิตของการผสมผสานนี้ มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบัน และมองไปสู่อนาคตได้ดีขึ้น
มันเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองจากภาพบันไดที่เราอยู่ขั้นบนสุด ไปสู่ภาพของต้นไม้แห่งชีวิตที่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปมากมายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมาก บางกิ่งก็เติบโตต่อไป บางกิ่งก็สิ้นสุดลง บางกิ่งอาจจะวกกลับมาบรรจบกัน เราโฮโมเซเปียนส์ก็เป็นแค่กิ่งหนึ่งบนต้นไม้อันซับซ้อนนั้น ไม่ใช่ยอดสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยนะคะว่า
ว่าจริง ๆ แล้วเราคือใครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ในฐานะของตำแหน่งหน้าที่สัญชาติ หรือบทบาททางสังคมที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ในฐานะของผลผลิตแห่งประวัติศาสตร์วิวัฒนาการนับล้านปี เราคือใครกันแน่
เราอาจจะเป็นความฝันของบรรพบุรุษหลาย ๆ สายพันธุ์ที่เคยมีชีวิตอยู่ เราอาจจะเป็นเสียงสะท้อนที่มีชีวิตของเรื่องราวมากมายที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ การตระหนักถึงมรดกอันหลากหลายและซับซ้อนที่เราแบกรับไว้นี้ มันสำคัญยังไงในการกำหนดทิศทางที่เราจะเดินต่อไปในอนาคต อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องลองกลับไปคิดต่อดูนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองตัวเองและโลกในมุมที่กว้างขึ้นและลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเรื่องราวที่น่าทึ่งและเปิดโลกทัศน์มาก ๆ เลยค่ะ
ยินดีเสมอครับ เป็นเรื่องที่ คุยได้ไม่รู้จบจริง ๆ ครับ ประวัติศาสตร์มนุษย์เนี่ย
ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ หรือถ้าชอบเนื้อหาวันนี้มากๆ ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆ ได้มาร่วมย้อนอดีตสำรวจความเป็นมาของเราด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ